คุณครับ นิยามฮีโร่ของคุณเป็นแบบไหนกัน ต้องมีพลังวิเศษหรือมีเครื่องมือสุดล้ำหรือเปล่า แต่บางทีฮีโร่ของเราก็มาในแนวของหนุ่มบ้านๆที่พร้อมจะช่วยคุณเสมอ มา วันนี้เรามารู้จักเรื่องราวของไอ้ต๋องกัน
น้องน้องน้อง รถเป็นไรอ่ะ
กุญแจผมหายอะพี่มันสตาร์ทไม่ติดอะครับ
มาเดี๋ยวพี่ช่วยมา เรื่องนี้พี่ถนัด หาอุปกรณ์แป๊บนึง ได้แล้วน้องลองสตาร์ทดู
โอ้สตาร์ทติดเลยพี่
แน่นอนอยู่แล้วน้อง แล้วเจอกันไม่เป็นไร
ขอบคุณมากครับพี่
เอ้ารถหายไปไหนเนี่ย
ซวยแล้วไง ไม่ใช่รถน้องเขาเหรอเมื่อกี้ ที่แบบนี้แย่แล้วสงสัยต้องมาช่วยน้องเขาเอารถเขาคืนไอ้เหี้ยมาผิดเขาผิดคน น้องรถหายเหรอ
ใช่ครับพี่ เมื่อกี้ผมจอดไว้ตรงเนี้ย มันหายไปไหนไม่รู้
ตรงนี้เลยเหรอน้อง
ใช่ ใครเอาไปวะพี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ตามมาคืนให้ เดี๋ยวพี่จะเห็นรถน้องอยู่นั้น
จริงเหรอ
ใช่ อยู่แถวนี้แหละ
มันไปทางไหนพี่
พี่ว่าเนี่ยไปทางนู้นนะ เดี๋ยวพี่วิ่งตามมาคืนให้
ครับผม
หยุด เฮ้ยน้อง นี่ไม่ใช่รถน้องนี่
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ อุ้ย
เฮ้ย
แม่งเอ้ยใครเอากูไปวันนี้ เฮ้ยพี่ เอารถผมมาได้ไงเนี่ย
พอดีพี่จำลักษณะโจรคนนั้นได้พี่ก็เลยตามรถมาคืนให้
เอ้าแล้วโจรคนนั้นหายไปไหนแล้วพี่
พอดีมันวิ่งหนีไปแล้วแหละ
ถ้าไม่ได้พี่อ่ะดีแย่เลยพี่ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรน้องแถวนี้โจรเยอะระวังตัวด้วยล่ะเอาหลัง
มาก ครับ ครับผมครับ เนาะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยออกมา
ไม่เอา
โอ้ยอย่าเจ็บตัว
เออขอโทษ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอากระเป๋ากูไปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยใครก็ได้ช่วยกูด้วย
ตายในเวลาที่โลเลย
เหี้ย ของสำคัญไม่อยู่ในกระเป๋าเลยดิสัตว์
ไอ้น้องมันไปทางไหน
ผมเห็นมันเข้าไปหาฟุตบอลนะพี่
ไม่ต้องกลัวฉันตามกลับให้ เฮ้ยพวกแกน่ะส่งของขึ้นมาซะ
มึงเป็นใครวะ มึงสั่งของ
กูไม่ได้สั่งของ
แกดูผิดแล้วแต่งตัวแบบนี้นะเด็กส่งของฉันน่ะซุปเปอร์ฮีโร่ต้องหาเว้ย
อยากได้ก็เข้ามาเอา เฮีย เฮ้ยรอกูด้วย
อ่ะนี่ของคุณได้นะ
เฮ้ยขอบคุณมากพี่ว่าแต่พี่เป็นใครอ่ะ
ฉันน่ะก็แค่ฮีโร่ที่ผ่านทางมาเท่านั้นแหละ ดูแลตัวเองให้ดีด้วยล่ะเจอกัน
คงงงละสิว่าโฆษณานี้ขายอะไร ฮีโร่ที่มัวแต่ดูแลคนอื่นแบบคุณ ก็อย่าลืมเอาเวลามาดูแลตัวเองบ้างนะ
ช่วงนี้เป็นไรวะง่วงไม่เมื่อยวะ
อ่ะพี่กาแฟหน่อยไหม
ขอบใจมากนะน้อง กาแฟนี่รสชาติดีเนี่ยทั้งหอมหวานมันอร่อยแถมให้พี่ตื่นตัวได้ตลอดทั้งวันด้วยกาแฟนี้ทำมาจากอะไรเนี่ยน้อง
แน่นอนอยู่แล้ว กาแฟแก้วนี้ชงมาจากเครื่องชงกาแฟชั้นดีจากอิตาลี ผสมผสานกาแฟอาราบิก้าสุดพรีเมียมขึ้นชื่อของประเทศบราซิล คัดสรรวัตถุดิบที่สมบูรณ์แบบเพื่อคนสมบูรณ์แบบอย่างคุณ ของดีแบบนี้พี่สนใจรับสักเครื่องไหมครับ
พี่เอาสองเครื่องเลยน้องพี่จะเอาไว้ที่บ้านพี่กับที่ทำงานเนี่ยดีขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว